โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้มีเหตุการณ์ข้างในเหรอ โอ้ลาสปิเกอร์แมน แกไอ้ทีวีฉันไม่โอ้ยหยุดสักทีดิโอ้ แกกลัวสินะ อืมฉันไม่กลัวอะไรหรอก เอาหัวฉันไปกินก่อนแล้วกันนะโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย เอ็จัดการตัวมันเลยเฮ้ยหยุดนะเอาของทีวีฉันไปกิน เฮ้ย แกยังไม่ตายเหรอโอ้ โอ้ มันเสีย โอ้โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วเสียป้า ตายสักที สักหน่อย เออ แอบไปฉัน อ้า เออ ไม่ได้ยิฉันหรอก เฮ้ย เราจับไว้อยู่ ออกไป โอ้โหเราจะแค่เราสองคนแล้วล่ะ มองข้างหลังแกสิ อะไรนั่นเหรอโอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย ฉันไม่อยากหันไปอ้า โอ้ เฮ้ยเพียบเลย ขอบคุณนะ โอ้ แกตายแกตายแกตายอ้า เออฉันมาแล้วเฮ้ยนาย นายไม่เข้าไปข้างในล่ะ ไม่เอาข้างในมันอันตรายเกินไปถ้านายดูผ่านจอนี้นายจะรู้เอง แกออกไป ไอ้ส้วม แกเอง ดึงหน่อย เฮ้ยเรื่องยิบยิบ เออนี่ฐานทัพพวกพวกส้วมนั่นเหรอ เอาเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันปรับตัวเอง นั่นอุปกรณ์เลยอย่าเพิ่งถามมาก เออ แกโอ้ย แกโอ้ เออ อืมแฮกประตูมานี่เร็ว นั่นอุปกรณ์อะไรอ่ะ อย่าเพิ่งถามมากฉันบอกแล้วไงเออ นั่นมันอะไรนั่น จะต้องไปดูซะหน่อยอย่าไป เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยฉันอยากรู้โอ้ my god นี่มันคือเจ้าพวกทำอะไรกันอยู่เนี่ย อะไรวะเนี่ยประกอบกันเร็วๆมาคิวต่อไป ดูเลยไหมอย่าพึ่งดิใจเย็นลูกเพ่โอ้ย โอเคเฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้เกินดิ มีผู้บุกรุก นั่นอะไรอ่ะ ตายแน่โอ้ยไอ้นี่โดนนิ้วไปหนึ่งทีจัดการเองโอ้โอ้ วิ่งเร็ววิ่งเร็วพวกเรา โอ้ย ออกไป วิ่งเข้านี่เร็วแกแกตายแกตายโอ้โอ้โอ้ย แกแกจะหนีไปไหนได้อะโอ้ยแก ฮะ แล้ว cameraman ไม่เป็นไร นายเอานี้ไปเลยก็ได้ ฉัน ไม่ใส่มันแล้ว เยี่ยมมากที่นายมาถึงตรงนี้ ไม่นะ เราเสียคนไปอีกแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง ในเวลาลุยแก้แค้นให้กับเพื่อนของเรา